ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมเลวีนิติ บทที่ห้า ผู้ใดทำบาปเพราะไม่ยอมให้การในศาลตามที่มีส่วนรู้เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาต้องรับผิดชอบ ผู้ใดแตะต้องสิ่งที่เป็นมลทินตามระเบียบพิธีเช่น ซากสัตว์ที่เป็นมลทินไม่ว่าสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงหรือซากของสัตว์ที่เลื้อยคลาน แม้ว่าเขาไม่รู้ตัวเขาก็มีมลทินและมีความผิดแล้ว หรือหากเขาแตะต้องสิ่งมลทินของคนคือ สิ่งใดๆที่ทำให้เขาเป็นมลทินแม้ไม่รู้ตัว เมื่อรู้ตัวแล้วเขาก็มีความผิด หรือหากผู้ใดกล่าวคำสาบานพล่อยๆว่าจะทำสิ่งใดไม่ว่าดีหรือร้าย คือในเรื่องใดๆที่เขาอาจจะสาบานโดยไม่ใส่ใจ แม้ไม่รู้ตัวเมื่อเขารู้ตัวแล้วเขาจะมีความผิด เมื่อผู้ใดทำผิดในกรณีใดกรณีหนึ่งที่กล่าวมา เขาต้องสารภาพว่าเขาได้ทำบาปอย่างไร และเพื่อเป็นการลงโทษบาปที่เขาได้ทำไป เขาจะต้องนำเครื่องบูชาไถ่บาปมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะเป็นลูกแกะหรือแพะตัวเมียจากฝูงก็ได้ ปุโรหิตจะทำการลบบาปให้เขา หากเขาไม่สามารถนำลูกแกะมาถวาย ก็ให้นำนกเขาสองตัว หรือนกพิราบรุ่นสองตัวมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการลงโทษบาปของเขา ตัวหนึ่งใช้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาบูชา เขาจะต้องนำนกเหล่านั้นมามอบให้ปุโรหิต โดยจะถวายนกตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเป็นอันดับแรก โดยจะต้องบิดคอของมันแต่ไม่ให้หัวหลุดจากตัว จากนั้นพรมเลือดบางส่วนข้างแท่นบูชาด้านหนึ่ง และเทเลือดที่เหลือลงที่ด้านล่างของแท่นบูชา นี่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป จากนั้นปุโรหิตจะถวายนกอีกตัวเป็นเครื่องเผาบูชา โดยปฏิบัติตามขั้นตอนตามที่ระบุมาข้างต้น และทำการลบบาปให้เขา สำหรับบาปที่เขาได้ทำไป และเขาจะได้รับการอภัย อย่างไรก็ตาม ถ้าเขาไม่สามารถถวายนกเขาสองตัว หรือนกพิราบรุ่นสองตัว ก็ให้เขานำแป้งละเอียดประมาณสองลิตร มาถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของเขา เขาต้องไม่ใส่น้ำมันหรือเครื่องหอมบนแป้งนั้น เพราะนี่คือเครื่องบูชาไถ่บาป เขาจะนำแป้งมามอบให้ปุโรหิต ปุโรหิตจะกอบมากำมือหนึ่งเป็นส่วนอนุสรณ์และเผาบนแท่นบูชาพร้อมกับเครื่องบูชาด้วยไฟที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือเครื่องบูชาไถ่บาป ปุโรหิตจะทำการลบบาปให้เขาโดยวิธีนี้สำหรับบาปใดๆที่เขาได้ทำไป และเขาจะได้รับการอภัย แป้งที่เหลือเป็นของปุโรหิตเช่นเดียวกับการถวายเครื่องธัญบูชา
ผมว่าพี่น้องคงจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์เลวีนิติบทที่ห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังอยู่ใน สถานการณ์ชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าอยากจะหนุนใจตักเตือนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ห้าถึงข้อที่หกครับ พระคัมภีร์เลวีนิติได้บอกว่า เมื่อผู้ใดมีความผิดเรื่องหนึ่งเรื่องใดตามที่กล่าวมานี้ ก็ให้เขาสารภาพบาปที่เขาได้ทำ และให้เขานำเครื่องบูชาเป็นค่าปรับ สำหรับบาปซึ่งเขาได้ทำนั้นมาถวายแด่พระยาเวห์นี่คือข้อกำหนดที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมที่คนอิสราเอลในสมัยก่อนจะต้องทำตาม เมื่อเขาทำความบาปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีสองขั้นตอนที่เขาจะต้องทำเมื่อเขาทำบาปต่อพระเจ้า ขั้นตอนที่หนึ่งคือเขาต้องสารภาพบาปที่เขาได้ทำต่อพระเจ้า นั่นคือขั้นตอนที่หนึ่ง จากนั้นเขาจะต้องถวายเครื่องบูชา สัตวบูชา หรืออะไรก็ตามเพื่อเป็นค่าปรับ เมื่อเขาทำทั้งสองอย่างนี้ บาปของเขาก็จะถูกลบออก นั่นคือกฎเกณฑ์ในพระคัมภีร์เดิมนะมีสองขั้นตอนนะครับ ถ้าคนในพระคัมภีร์เดิมได้กระทำความบาป อันที่หนึ่งก็ต้องกลับใจรู้สึกสำนึกเสียใจต่อความบาปที่ทำต่อพระเจ้าก่อน อันที่สองเมื่อกลับใจเมื่อสารภาพบาปแล้วจะต้องถวายเครื่องบูชา ให้กับพระเจ้าผ่านปุโรหิต นั่นคือในยุคของ พระคัมภีร์เดิมนะครับแต่ในยุคของพวกเราซึ่งเรียกว่ายุค แห่งพระคุณ เมื่อคริสเตียนทำความบาป เรายังคงต้องทำในขั้นตอนแรกเหมือนในพระคัมภีร์เดิมคือต้อง สำนึกบาปต้องสารภาพความบาปต่อพระเจ้าเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่คนในสมัยนู้นหรือคนในสมัยนี้เมื่อทำความบาปต้องกลับใจต้องสารภาพบาปจากพระเจ้าก่อนจึงจะรับการยกโทษแต่เราในคนสมัยนี้นั้นไม่จำเป็นต้อง ไปถวายเครื่องบูชาไม่จำเป็นต้องไปถวายสัตวบูชา เป็นค่าปรับเหมือนคนในสมัยพระคัมภีร์เดิมเพราะอะไรครับเพราะพระเยซูเป็นเครื่องบูชาให้กับเราแล้วพระเยซูเป็นค่าปรับให้กับเราแล้วก็คือชีวิตของพระองค์ที่มาตายที่ไม้กางเขน พระเยซูจึงเป็นเครื่องบูชาเป็นค่าปรับให้กับเรา เรียบร้อยไปแล้วในสมัยพระคัมภีร์เดิมพระเยซูยังไม่ได้มาสิ้นพระชนม์ยังไม่ได้จ่ายค่าปรับทั้งคนในสมัยนั้นสารภาพบาปแล้วยังต้องจ่ายค่าปรับเป็นสัตวบูชาแต่เราทุกคนที่เป็นคริสเตียนในสมัยนี้เมื่ออธิษฐานสารภาพบาปหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า ความบาปของเราก็ถูกยกโดยไม่ต้องมาจ่ายค่าปรับมาถวายเครื่องบูชาอีกแล้วเพราะพระเยซูได้เป็นเครื่องบูชา ให้กับพวกเราแล้วฉะนั้นขั้นตอนที่คริสเตียนไม่ต้องทำก็คือการจัดหาเครื่องบูชาแต่เรื่องการสารภาพบาปนั้นยังจำเป็นอยู่ มีลัทธิสอนผิด บางลัทธิที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็เข้ามาอย่างรุนแรงแล้วก็ทาง คณะกรรมการประสานงานโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทยก็ได้ออกจดหมายเตือนพี่น้องคริสเตียนทั้งประเทศเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาก็มีหลายลัทธิด้วยกันมีลัทธิหนึ่งนะครับก็ได้สอนว่า คริสเตียน ได้รับการยกโทษบาปจากพระเยซูแล้วดังนั้นจึงไม่ต้องสารภาพบาปอีกต่อไปแล้ว เพราะพระเยซูมาตายที่ไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปในอดีต บาปในปัจจุบันบาปในอนาคตของเราหมดสิ้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องสารภาพบาปแล้วในคำสอนนี้ก็เป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องถ้าคริสเตียนไม่ต้องสารภาพบาปแล้วก็คงไม่จำเป็นต้องมีหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า หนึ่งยอห์นนี่เขียนโดยท่านยอห์น ท่านยอห์นนี่เป็นสาวก ที่พระเยซูทรงรักที่สุดรู้ใจพระเยซูมากที่สุดเป็นสาวก หนึ่งในสิบสองคน เท่านั้นที่ไม่ได้ถูก ประหารชีวิตถูกข่มเหงจนตายเหมือนอีกสิบเอ็ดคนที่เหลือแต่ไปแก่ตายที่เกาะปัทมอสนะครับท่านได้เขียนไว้ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมจะโปรดชำระบาปของเรายก เราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นท่านยอห์นเขียนจดหมายถึง คนที่เป็นคริสเตียนแล้วท่านยอห์นไม่ได้เขียนจดหมายถึงคนที่เชื่อท่านบอกกับคนที่เป็นคริสเตียนแล้วว่าเมื่อทำบาปให้สารภาพบาปทุกครั้งและเมื่อสารภาพบาปแล้วพระเจ้าจะยกโทษให้ดังนั้นถ้าการสารภาพบาปไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องสารภาพแล้ว ท่านยอห์นก็คงไม่เขียนจดหมายมาบอกกับคริสเตียนว่ายังต้องสารภาพอยู่ พี่น้องครับการยกโทษบาปนั้นเป็น งานของพระเจ้า แต่การสารภาพบาปนั้นเป็นงานของเราซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องทำอยู่ อาเมนไหมครับ ดังนั้นคำสอนที่บอกว่าเมื่อเป็นคริสเตียนแล้ว ครั้งแรกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ต้องสารภาพบาปแล้วจึงเป็นคำสอนที่ผิด นะครับจากพระวจนะของพระเจ้างั้นพี่น้องก็ไปฟังคำสอนต่างๆทางโซเชียลมีเดียทาง YouTube ก็อยากให้พี่น้องระมัดระวัง ตรวจสอบว่าคำสอนจากนักเทศที่ดูดีที่พี่น้องฟังอยู่นั้นเนี่ยเป็นคำสอนที่ถูกต้องหรือไม่ เป็นคำสอนที่ได้รับการยอมรับจาก คณะกรรมการประสานงานโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทยหรือไม่พี่น้องก็สามารถจะถามได้จากศิษยาภิบาลของท่านได้นะครับเพราะเขาก็จะได้ รู้ว่าอะไรที่สอนผิดสอนถูกอย่างไรงั้นบางทีพี่น้องก็อาจจะไม่รู้เช่นคนที่เป็นคริสเตียนใหม่เมื่อได้ยินเขาบอกว่าเป็นคริสเตียนก็ คิดว่าเป็นคำสอนที่ถูกได้ข่าวว่าในช่วงนี้ลัทธิสอนผิดลัทธิหนึ่งนะครับได้โทรศัพท์ไปยังสมาชิกของโบสถ์หลายๆโบสถ์ทั้งในภาคใต้และในภาคอื่นๆด้วยให้ชวนมาฟังคำสอนหรือสัมมนาทางออนไลน์อันนี้ก็เป็นลัทธิที่สอนว่าพระเยซูนะครับได้มาเกิดแล้วที่ประเทศจีนครั้งนี้มาเกิดเป็นผู้หญิงจะมาไถ่บาปเราครั้งแรกมาเกิดเป็นผู้ชายครั้งนี้มาเกิดเป็นผู้หญิงเพื่อทำให้เกิดความครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็จะมาเชิญชวนสมาชิกของเราให้ไปฟังเห็นไหมครับพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อใหม่ก็อาจจะไม่รู้ก็เขาอ้างว่าเป็นคริสเตียนชวนไปเรื่องสัมมนาออนไลน์ไม่เสียหายได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยแต่ว่า ดันไปรับคำสอนที่ผิดมาแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับตัวเองในอนาคตดังนั้นพี่น้องก็ควรจะถามศิษยาภิบาลของท่านว่าเนี่ยจะไปเข้าสัมมนานี้ได้ไหมจะไปเข้าสัมมนานี้ได้ไหมดูว่าผู้ที่จัดสัมมนานั้นเป็นคริสตจักรที่ถูกต้องที่ได้รับการยอมรับหรือไม่ก็จะปลอดภัยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับพี่น้องครับเป็นคริสเตียนเมื่อทำผิดต้องสารภาพบาปและ เมื่อสารภาพบาปแล้วเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงยกบาปของเราแล้วนะครับไม่ต้องฟ้องผิดแล้วก็สารภาพบาปเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ถ้า ทำอย่างนั้นก็จะเป็นการแสดงความไม่มั่นใจว่าพระเจ้าสามารถยกโทษบาปของเราได้ และพี่น้องรู้ไหมครับการฟ้องผิดเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้า ไม่ฟ้องผิดเราแต่คนที่ฟ้องผิดเราก็คือมารซาตานมารซาตานเป็นคนที่ฟ้องเราเป็นคนที่ทำให้เรามี guilty นะครับเป็นไปได้ที่เราจะ ฟ้องผิดเมื่อเราไม่สารภาพบาปอันนี้เป็นไปได้พอเราทำความบาปบางอย่างต่อพระเจ้าและต่อพี่น้องแต่เราใจแข็งกระด้างและไม่ยอมสารภาพเราก็เลยฟ้องผิดอันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้ไม่ได้มาจากมารมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากให้เราสารภาพแต่เราไม่สารภาพสักทีแล้วก็เกิดความอึดอัดเกิดการฟ้องผิดอยู่ในความบาปที่เราไม่ได้สารภาพอันนี้เป็นไปได้ว่ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ ถ้าเราฟ้องผิดแล้ว ถ้าเราสารภาพบาปแล้ว ต่อพระเจ้าแล้วแต่ยังฟ้องผิดอยู่ อันนี้ไม่ใช่งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วครับ อันนี้เป็นงานของวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือวิญญาณของมารซาตานอย่างแน่นะจำไว้นะครับ งานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ ทำให้เราฟ้องผิด เมื่อเราทำความบาปแต่ไม่ยอมสารภาพ งานของวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์งานของมารซาตานก็คือ ทำให้เราฟ้องผิด หลังจากที่เราสารภาพบาปต่อพระเจ้าแล้วดังนั้นเราอย่าไปเชื่อการโกหกของมารซาตานอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเราว่าทุกครั้งที่เราทำความผิด บาปต่อพระเจ้าและต่อพี่น้องเราต้องสารภาพบาปต่อพระเจ้าเราต้องสารภาพบาปต่อพี่น้องและทุกครั้งที่เราสารภาพพระเจ้าจะยกโทษความผิดความบาปให้กับเราขอพระเจ้าช่วยไม่ให้เราฟ้องผิดต่อพระองค์ในเมื่อเราได้สารภาพบาปต่อพระองค์แล้วเพราะนั่นคือกิจการของมารซาตานขอให้เรารู้เท่าทันการฟ้องผิดจะทำให้เราไม่สามารถจะเดินไปข้างหน้าต่อไปเมื่อเราสารภาพบาปแล้วพระเจ้ายกโทษจนหมดสิ้นและเราไม่ต้องฟ้องผิดอีกต่อไปขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน เมื่อวานอธิษฐานเผื่อประเทศไทย วันนี้ขออธิษฐานเผื่อคริสตจักรทุกแห่งนะครับในจังหวัดภูเก็ตในจังหวัดภาคใต้และในประเทศไทยนะครับหลายแห่งนะครับหลายจังหวัดก็ไม่สามารถจะเปิดนมัสการได้เพราะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเนื่องจากโรคโควิดก็เป็นการนมัสการออนไลน์ก็อยากจะถามเผื่อพี่น้องทุกคนนะครับทุกคริสตจักรที่เทศนานมัสการออนไลน์ขอให้มีฤทธิ์อำนาจไปจนถึงสมาชิกของเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องสมาชิกทุกท่านที่ไปโบสถ์ไม่ได้ภูเก็ตนี่ยังมาโบสถ์ได้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับแต่พี่น้องหลายจังหวัดมาโบสถ์ไม่ได้ก็ต้องชมทางออนไลน์ก็ขอให้ท่านได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางระบบออนไลน์นะครับพระเจ้าสามารถจะพูดกับท่านได้นะครับขออธิษฐานเผื่อพี่น้องคริสเตียนที่จะเข้มแข็งกับพระเจ้าแม้ไม่ได้มานมัสการที่โบสถ์นมัสการอยู่ที่บ้านทางออนไลน์ก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและยังรักพระเจ้าและรอคอยว่าวันหนึ่งจะกลับมานมัสการพระเจ้าได้ตามปกติอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเราขออธิษฐานเผื่อทุกคริสตจักรที่นมัสการพระเจ้าออนไลน์อยู่ทั่วประเทศในขณะนี้ขอพระเจ้าทรงเจิมการจัดเตรียมทุกประการของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบและผู้เทศนาให้คำเทศนาของเขาไปถึงสมาชิกเลี้ยงดูสมาชิกเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณแก่สมาชิก อย่างดีและขอพระเจ้าอวยพรสมาชิกทุกคนแม้ว่าจะไม่ได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรแต่เขายังรักพระเจ้าเขายังรับอาหารจากศิษยาภิบาลของเขายังเติบโตกับพระองค์และยังรับใช้พระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ประการสุดท้ายเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่สบายนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆก็ตามพระคัมภีร์บอกในลูกานะครับบทที่เก้าบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือผีมารซาตานและเหนือโรคภัยไข้เจ็บ พี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดก็หมายความว่าเมื่อเราออกคำสั่ง สิ่งนั้นก็จะต้องเชื่อฟังเราจริงไหมครับจึงเรียกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือถูกไหมครับ เหมือนกับที่นายพันนายร้อยมีสิทธิอำนาจเหนือพลทหารเมื่อเขาสั่ง พลทหารก็ต้องทำตามจึงเรียกว่ามีสิทธิอำนาจถ้าสั่งและไม่ทำตามก็เรียกว่าเราไม่มีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราต้องเชื่อ สั่งด้วยความเชื่อแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะเชื่อฟังเราจะออกไปอาเมนไหมครับ ดังนั้นพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยจุดไหนก็ตามเอามือวางตรงจุดนั้นพี่น้องที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้ท่านเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือมีเรื่องใดก็พิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ระหว่างที่เรากำลังจะอธิษฐานนี้เราก็เชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานด้วยความเชื่อท่านจะได้รับการรักษาบางคนจะได้รับการรักษาทันทีแต่บางคนอาจจะต้องไปตรวจก่อนจึงจะรู้ว่าได้รับการรักษาแล้วพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราขอสั่งให้โรคทุกประการออกไปจากร่างกายของพี่น้องทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นโรคปวดหัวปวดหลังปวดในไขข้อโรคสมองเส้นโลหิตในสมองตีบ โรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจไม่แข็งแรงโรคตับไขมันแทรกตับหรือตับแข็งโรคไตที่ไม่ทำงานหรือต้องฟอกให้กลับคืนมาสู่สภาพเดิมโรคมะเร็งทุกจุดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นมะเร็งที่ใดก็ตามจงฝ่อหายไปเนื้องอกที่เกิดขึ้นในทุกอวัยวะจงฝ่อและหายไปภูมิต้านทานที่น้อยลงจงแข็งขึ้นมาจงมีเพิ่มมากขึ้นที่จะสามารถป้องกันโควิดได้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโปรดแตะต้องโปรดรักษาร่างกาย ของเราทุกๆคนเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้โรคนี้ออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจา ไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์